สวัสดีครับวันนี้ก็มาดู ปลาไหลเช่นเคยนะครับใส่ไว้ก็ สามวันแล้วครับก็เพิ่งจะมาดูเดี๋ยวเราจะลงไปดูกันนะครับ เมื่อคืนก็ฝนตกหนักนะครับพายุเข้าก็ ไม่รู้จะได้ไหมครับ เดี๋ยวลองมาดู หลังแรก ก็จะ ทุลักทุเลหน่อยครับ มันเป็นโคลน โอ้มีอยู่ครับผม นะครับไซส์หนึ่งตัว มาครับเดี๋ยวดูหลังต่อไปกัน ดู หลังถัดไปเลยครับ น้ำขึ้นสูงมาก มาดูกันนะครับมันมีหรือเปล่า อ้าว มีอยู่ครับสามตัวแต่ ไซส์เล็กหน่อย เป็นไรครับใช้ได้ เดี๋ยวก็ไปดูหลังต่อไปฝั่งทางนู้นครับ อีกหลังหนึ่งครับ มาดูว่ามีหรือเปล่า มีอยู่หนึ่งตัว เล็กๆ นะครับ แล้วก็อีกหลังหนึ่งครับพอดีทำตำหนิไว้ก็จะ อยู่ฝั่งข้างล่าง ตรงนี้อาจจะ ไม่ลึกเท่าไหร่โอ้ย โอ้โหจม ตรงนี้ลึกมากเลยครับเดี๋ยวต้องเอื้อม จม ดูครับมีหรือเปล่า มีอยู่หนึ่งตัวครับ ดูกันครับ ใช้ได้ครับ หลังจากที่ขึ้นมาได้นะครับก็เทน้ำออกจากบูท เดี๋ยวเราจะมาเท ดูที่ร้านก่อนนะครับยังไม่หมดนะเทก่อนครับ ครับ ดูอันนี้ อันนี้สามตัวครับ ดูหลังตัวนี้ตัวใหญ่หน่อย นี่ก็จะเป็นไซส์จิ๋ว เอาไปเลี้ยงครับ ตัวเล็กเอาไปเลี้ยง จะได้โตไวๆ แล้วเราก็จะไปดูฝั่งทางนู้นครับต่อไป อีกหลายหลังนะครับอีกหลังนึงครับ